สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านค่ะ เย็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนสอง สองห้าหกเจ็ด ตอนนี้ก็อยู่บนสถานีรถไฟฟ้า สถานีสนามกีฬาแห่งชาติ วันนี้ก็จะไปสะพานคู่ขนานสะพานพระรามเก้า ที่ตอนนี้กำลังจัดกิจกรรม รักล็อบเลิฟ รักล้นสะพาน ตอนนี้จะเปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าไปชมงาน เดี๋ยววันนี้ก็จะใช้ บี ที เอส ค่ะ นั่ง บี ที เอส มาลงที่สถานีช่องนนทรี และก็จะต่อ บี อาร์ ที เป็นรถรับส่งไปสถานีพระรามเก้า เดี๋ยวไปดูด้วยกันครั้งแรกเลยที่เป็นการขึ้นรถ บี อาร์ ที ไม่ทราบว่าจะมีลักษณะยังไง เดี๋ยวไปดูด้วยกัน ถ้าใครที่จะขึ้น บี อาร์ ที ก็จะออกทางออกที่สองและที่ห้า แล้วก็เดินตามสกายวอล์กไป จะอยู่สุดทางสกายวอล์ก แล้วจะมีสถานีเชื่อมต่อกับ บี อาร์ ที ก่อนที่จะไปขึ้นรถก็ขอชมนกชมไม้แถวสถานีช่องนนทรีก่อน เพราะไม่ได้มานานแล้ว จุดตรงนี้ที่ยืนอยู่ก็ถือว่าเป็นจุดเช็คอินของหลายๆคนที่ช่องนนทรี สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส สถานีช่องนนทรีก็เป็นแบบยกระดับเส้นทางสายสีลม ยกระดับเหนือถนนนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ เป็นย่านธุรกิจแถวถนนสาทรและสีลมเลย อยู่ในเขตบางรักกรุงเทพมหานคร ถ้าใครที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถที่จะลงถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินได้ค่ะ สวยงามมาก และที่สำคัญก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อรถโดยสารด่วนพิเศษสายสาทรราชพฤกษ์ที่กำลังจะไปสะพานพระรามเก้าตอนนี้ ไปดูกันว่าหน้าตา บี อาร์ ที จะเป็นอย่างไร จะเป็นรถยนต์หรือว่าจะเป็นรถไฟฟ้าค่ะในที่สุดก็ได้นั่ง บี อาร์ ที สมใจ ทุกคนเห็นเจ้ารถสีเหลืองคาดเขียวนี่ไหมคะ นี่แหละที่เขาเรียกว่า บี อาร์ ที ความเร็วสูงสุดที่ใช้ในการวิ่ง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะมีช่องทางพิเศษที่จะให้รถคันนี้วิ่งโดยเฉพาะ ตอนนี้ก็มาถึงพระรามเก้าแล้ว แต่ต้องเดินย้อนไปไกลเลยล่ะค่ะ เดินมาสักพักก็มองเห็นแล้วค่ะ สะพานคู่ขนานสะพานพระรามเก้า แต่ต้องเดินย้อนไปอีกหน่อย จะมีแยกใหญ่ๆ แล้วเลี้ยวซ้าย ตอนแรกว่าจะนั่งรถมอเตอร์ไซค์วิน แต่คราวนี้มีรถกระป๋อด้วย เลยขึ้นรถกระป๋อไปกับคนอื่นๆ มีหลายคนเลย อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีงาน ค่าโดยสารก็เลยแพง โดยทั่วไปค่ารถกระป๋อหรือรถสองแถว ถึงจะไกลแค่ไหนก็ไม่เกินสิบบาท แต่วันนี้ก็ทุกคนยอมจ่ายค่ะ เด็กก็คิดยี่สิบเช่นกัน แต่เราก็ข้ามผ่านไปเพื่อที่จะเข้าในงานให้ได้ เพราะว่าคนเยอะมาก ถึงหน้างานแล้วค่ะ รถกระป๋อจะชิดขวา ส่วนมอเตอร์ไซค์ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือ พอถึงหน้างานก็จะมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกอยู่ตลอดสาย เพราะว่าคนเยอะมาก นี่ค่ะ ดูบรรยากาศ การโบกรถ การอำนวยความสะดวกของเจ้าหน้าที่ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ปลอดภัย แต่ต้องดูแลตัวเอง ถึงจุดลงทะเบียนแล้วค่ะ สแกน คิว อาร์ Code หรือว่าจะลงเป็นชื่อก็ได้ ลงทะเบียนเสร็จแล้ว พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยเลยค่ะ พอมาถึงตรงนี้แล้ว เรามารู้จักกับเจ้าสะพานพระรามเก้าตรงนี้กัน ชื่ออย่างเป็นทางการสะพานคู่ขนานสะพานพระรามเก้า อยู่ในการดูแลของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยค่ะ อยู่เหนือน้ำสะพานพระรามเก้า ท้ายน้ำสะพานภูมิพล เป็นประเภทแบบสะพานขึง ผู้ที่ออกแบบบริษัท เอฟ ซี ลอน จำกัด ผู้ที่ก่อสร้างก็จะเป็นช.การช่างเริ่มก่อสร้างวันที่ สิบหก มกราคม สองห้าหกสาม และวันที่สร้างเสร็จ สามสิบ มีนา สองห้าหกหก ค่ะ หกพัน กว่าล้านเลยทีเดียว จะเปิดใช้ในช่วงกลางปี สองห้าหกเจ็ด เป็นเส้นทางพิเศษ การทางสายพระรามสาม ดาวคะนอง วงแหวนรอบนอก ตะวันตก ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งอยู่ในเขตราชบูรณะค่ะ เป็นสะพานขึงเสาคู่ แห่งแรกของประเทศไทย คู่ขนานด้านท้ายน้ำของถนนพระรามเก้า มี แปด ช่องทางจราจรเลยล่ะค่ะ ความกว้างก็ประมาณ สี่สิบสอง เมตร ถือเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่มีความกว้างมากที่สุดในประเทศไทย เพื่อที่จะใช้ทดแทน สะพานพระรามเก้าที่จะมีการปิดปรับปรุง ภายหลังจากที่เปิดจราจรครบทางพิเศษสายพระรามสามดาวคะนองวงแหวนรอบนอกตะวันตกอย่างเต็มรูปแบบ โดยกระทรวงคมนาคมได้พิจารณาให้เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวของปวงชนชาวไทยรัชกาลที่สิบค่ะ ออกแบบก็สวยงามอลังการปราณีตมาก สื่อถึงความเป็นไทยอย่างชัดเจนเลยค่ะ ยอดเสาสะพานคู่ขนานสะพานพระรามเก้า ฝาพระหัตถ์แห่งความเมตตา ส่วนยอดเสาสะพานเปรียบดังพระหัตถ์ แสดงถึงความโอบอุ้ม ป้องกันความรักความห่วงใยและความเมตตาต่อพสกนิกรชาวไทย ส่วนยอดเสาสะพานคู่ขนานพระรามเก้า เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุไว้ด้วย และในช่วงวันวาเลนไทน์ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด กทพ.ร่วมเฉลิมฉลองครบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีของกระทรวงคมนาคม จัดมหกรรมแห่งความสุขบนสะพานคู่ขนานนี้ด้วยล่ะค่ะ เป็นกิจกรรม ลัก ล็อก เลิฟ ลักล้นสะพาน เป็นกิจกรรมที่เปิดให้ประชาชนและคนทั่วไปเข้ามาชมสะพานก่อนที่จะเปิดใช้บริการจริง และมีคู่รักหลายท่านมาจดทะเบียนสมรสที่นี่ด้วยรวม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คู่มีการลงทะเบียน และในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ก็เปิดอีกรอบนึงให้เข้าชม วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ค่ะที่มา มีทั้งบูธร้านอาหาร มีดนตรี แล้วก็มีเครื่องดื่ม ไว้จำหน่ายในงานด้วย มาถึงตรงนี้เดี๋ยวจะพาพี่ๆเพื่อนๆเดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากที่ขึ้นไปชมบนยอดสะพานเสร็จแล้ว ก็คงต้องถึงเวลากลับแล้วค่ะ เพราะว่าถ้ารอให้งานเลิกตอนสี่ทุ่ม สงสัยคงไม่ได้กลับบ้านแน่นอน ก็เลยต้องลงมาก่อน ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มตรงค่ะ กำลังลงมา บางคนก็ขึ้น บางคนก็ลง ก็เดินสวนกันไปมาขวักไขว่ คนเรือนแสนเลยล่ะค่ะ สำหรับค่ำคืนนี้ ตอนลงก็ชิลนิดนึง แต่ถ้าขาขึ้นก็รู้สึกจะเมื่อยนิดนึง เพราะว่าเหมือนกับเดินขึ้นภูเขาเลยล่ะค่ะ ตอนนี้ผู้คนเรือนแสนเยอะแยะไปหมด ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหน แต่ก็มีสองช่องทาง ทุกคนก็มีมารยาทมาก ขึ้นทางลงทาง เดี๋ยวไปเจอกันที่จุดรับส่งค่ะ
ไม่ได้ติดปัญหาตรงไหนมาตรงนี้เลยนะคะ
ถึงจุดรับส่งแล้วค่ะ แต่ว่ารถจะไปมอเตอร์ไซค์วินไปลงที่หน้าเซ็นทรัลแล้วต่อรถสายเจ็ดเจ็ดไปช่องนนทรี แล้วก็จะ นั่ง บี ที เอส เข้าบ้านค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ชอบ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วย สำหรับค่ำคืนนี้ก็คงจากลาพี่ๆเพื่อนๆ และกล่าวคำว่า สวัสดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ